พุทธนะฉบับอริยวินัย หน้าที่ แปด สี่ แปด ภิกษุทั้งหลายขึ้นลงพลัดตกมา ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตราวสำหรับยึด ภิกษุทั้งหลายนั่งถ่ายอุจจาระที่ริมหลุมพลัดตกลงไป ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ลาดพื้นแล้วเจาะช่องถ่ายอุจจาระตรงกลาง ภิกษุทั้งหลายนั่งถ่ายอุจจาระลำบาก ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตเขียงรองเท้าถ่ายอุจจาระ ภิกษุทั้งหลายถ่ายปัสสาวะออกไปข้างนอก ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตรางรองปัสสาวะ ไม้ชำระไม่มี ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตไม้ชำระ ตะกร้ารองรับไม้ชำระไม่มี ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตตะกร้ารองรับไม้ชำระ หลุมอุจจาระไม่ได้ปิดมีกลิ่นเหม็น ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตฝาปิด ทรงอนุญาตวัจจกุตี สมัยนั้น ภิกษุทั้งหลายถ่ายอุจจาระในที่แจ้งลำบากด้วยร้อนบ้าง หนาวบ้าง ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตวัจจกุตี วัจจกุตีไม่มีบานประตู ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตบานประตู กรอบเช็ดหน้า คอนครกรับ เดือยบานประตู ห่วงข้างบน สายยู ไม้หัวลิง กร ลิ่ม ช่องดาน ช่องเชือกชัก เชือกชัก พงหญ้า ที่มุงวัจจกุตี ตกลงเกลื่อน ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้รื้อลงฉาบดิน ทั้งข้างบน ข้างล่าง ทำให้มีสีขาว สีดำ สีเหลือง จำหลักเป็นพวงดอกไม้ เครือไม้ ฟันมังกร ดอกจอกห้ากีบ ราวจีวร สายระเดียงจีวร พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาท ตั้งอยู่ในศีล ในธรรม ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด จงมีตนเป็นประทีป จงมีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย จงมีศีลเป็นประทีป จงมีศีลเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ธรรม แม้เป็นเพียงเศษเสี้ยวพระธรรม ก็ควรค่าแก่การศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ เงี่ยโสตลงสดับรับฟัง และน้อมนำไปปฏิบัติ ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้นำไปเทียบเคียง ว่าลงสูตรได้หรือไม่ เข้ากันได้หรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ แก้ไขดับทุกข์ให้เราได้หรือไม่ ชี้หนทางพ้นทุกข์ที่ถูกต้องบนสังสารวัฏแห่งการเวียนว่ายตายเกิดบนโลกใบนี้ได้หรือไม่ ผู้ปฏิบัติศีล ปฏิบัติธรรมเองเท่านั้นที่จะรู้แจ้งชัดได้ด้วยตนเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้พระแม่เมืองเทพหญิงหนิงนั่งเกล้า เจ้าพระแม่หนิงศรีวลี หรือพระแม่อือ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่พุทธวจนะฉบับอริยวินัย หน้าที่ แปด สี่ เก้า ค่ะ